ย้อนกลับไปเมื่อ 113 ปีที่ผ่านมา ยุคหนึ่งที่ว่า สมาร์ทโฟนก็ยังมาไม่ถึง คอมพิวเตอร์ ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็ยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนกับทุกวันนี้ รถยนต์มีราคาสูง ข้อสำคัญต้องมีฐานะถึงจะครอบครองได้ ไม่มีเครื่องบินอยู่บนฟ้า ในการเดินทางในยุคสมัยนั้นก็จะมีแค่รถยนต์ รถม้า รถไฟที่ใช้แบบ ไอน้ำหรือถ่านหิน แล้วก็รวมไปถึงเรือ การเดินทางข้ามทวีปนั้นแน่นอนว่าจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเรือ และแน่นอนว่าเรือเดินสมุทรลำหนึ่ง เป็นเรือที่โด่งดังมากที่สุด และโด่งดังแบบ เกิดจากการอับปาง การชนจากภูเขาน้ำแข็ง นั่นคือ RMS Titanic นะครับผม RMS Titanic นั้น เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็มีเกี่ยวกับความรักเกิดบนเรือลำนี้ แน่นอนว่าต้องมีความรักแบบ สุดดวงใจ ซึ่งแตกต่างจากในหนังปี 1997 แน่นอน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่เอานิยายเรื่องนี้มา ทำการอ้างอิงจากหนังเรื่อง Titanic ปี 97 ซึ่งเป็นหนังของ director ที่ชื่อเจมส์ คาเมรอนด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกัน ในปี 2025 บนทางไฮเวย์สายหนึ่งในอเมริกา รถติดน่าดูนะคะเนี่ย หญิงสาวบอกกับสามีที่ขับรถ เป็นธรรมดานะ วันนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติ คนก็เลิกงานกลับบ้านด้วย ชายหนุ่มตอบ นี่ลอล่าเสียใจด้วยนะ เรื่องย่าของเธอ หญิงสาวบอกกับหญิงที่นั่งด้านหลังกับแฟนหนุ่ม ไม่เป็นอะไรมากหรอก ย่าของเธอก็เหมือนกับย่าของฉัน จริงเหรอ ไม่เป็นอะไรมาก 3 วันก่อนคุณเอารถจากัวอีไทสุดรักของผม ไปลงข้างทาง ผมเนี่ยอยู่จาเมกา กำลังดูสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ ท่าเรือที่จอด ไปถึงท่าจอดเรือนะ ต้องรีบบินกลับมาหาไม่รู้ล่ะ ทีนี้แหละถ้าผมจับได้ว่าคุณแอบเอาเขาไปวิ่งอีก ผมจะ ห้ามให้คุณลงจากเตียงไปเลย3 วันเต็มๆ คำพูดของเขาเล่นเอาเธอหน้าแดงเพราะ ตอนที่เอารถไปซ่อม เธอต้องโดนมอบความรักให้หลายวันเลย แทบจะไม่ได้ลงจากเตียงเลย นี่คุณเกรงใจเพื่อนฉันหน่อยสิคะ แฟนเขานั่งอยู่หลังรถด้วย เกรงใจอย่างนั้นเหรอ ลอล่าก็มาขอวิธีมัดใจสามีจากผมไปอยู่เลย เมื่อวันก่อนเนี่ย เขาตอบ แน่นอนว่าหญิงสาวทั้งสองก็หน้าแดงไปตามกัน ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ คนที่ขับรถและเป็นสามีของหญิงสาวที่มีชื่อว่าปีเตอร์นะ ปีเตอร์ซาคลีน สมิธ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของบริษัท Star Ocean Cruise บริษัทเรือสำราญนำเที่ยวชื่อดัง ที่สามารถนำเที่ยวระหว่างรัฐฟลอริดาไปยังบาฮามาสและหมู่เกาะแคริบเบียน มันก็มีไม่ใช่หรอครับบ้านเราอย่างเช่น จากสุราษฎร์ข้ามไปเกาะสมุยไปนู่นไปนี่อะไรตามฝั่งอ่าวไทยนะ และเมื่อก่อนเขาต้องเป็นกัปตันเรือ และต้องมาบริหารงานแทนที่คุณพ่อของเขาที่เสียไป ยิ่งกว่านั้นเขามีเรือสำราญอยู่ในสังกัดจำนวน 20 ลำ และเมื่อปี 2012 เขาได้จัดทริปล่องเรือแบบสุด Exclusive แบบไททานิกจากเซาท์แฮมป์ตัน อังกฤษไปยังนิวยอร์ก USA แน่นอนว่ามีหลายคนสนใจและตั๋วที่อยู่ในสังกัดเนี่ย แทบจะเกลี้ยงเลยแบบโซเอาท์เลยครับทุกท่าน แน่นอนว่าด้วยความที่เขาหน้าตาคล้ายๆกับกัปตันเรือไททานิกจึงมีคนเรียกผิดกันมาตลอดว่าแบบข้างๆเขาก็คือภรรยาของเขาคลาเดียแมรี่สมิธหญิงสาวที่จับมหาลัยที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้วก็การโรงแรมนะ ข้อสำคัญ เขาได้พาแบบเธอก็มาพบรักกับสมิธเมื่อ 15 ปีก่อน ด้วยการมาท่องเที่ยวเรือก่อนจะมีการแต่งงานกัน อีกคนหนึ่งที่นั่งด้านท้ายก็เป็นเบ็ตตี้มอนโร ชื่อเล่นลอล่าทุกท่าน ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่จัดหาการแสดงบนเรือสำราญของ Star Ocean ซึ่งมีเพื่อนแบบสมัยเรียนที่ชื่อแมรี่อยู่ด้วย อีกคนคือวิลเลียมคาร์ลัส เมอร์ด็อก ซึ่งเขาเป็นกัปตันเรือสำราญที่ค่าตัวแพงสุดใน Star Ocean แน่นอนว่าเขาได้เรือสำราญ Ocean Symphony เป็นเรือสำราญรุ่นใหม่ล่าสุด ขนาดขับน้ำ 35,000 ตันทุกท่าน สามารถแล่นระหว่างจากบาฮามาสไปฟลอริดาแล้วก็ไปหมู่เกาะแคริบเบียนได้ไม่ยาก แน่นอนว่าลอร่าได้ข่าวมาว่าย่าทวดของเธอนั้นไปอยู่ที่รัฐฟิลาเดลเฟียป่วยหนัก ก็เลยไปเฝ้าก่อนที่ท่านจะเสียไป แน่นอนว่าลอร่าเคลียร์จัดการทรัพย์สินต่างๆจนหมดเหลือแต่บ้านที่ยังเก็บเอาไว้ รถติดน่าดูเลยนะเนี่ย สมิธบอกออกมา น่าจะเกิดอุบัติเหตุมั้งคะเนี่ย เห็นรถกู้ภัยวิ่งบนไหล่ทางไปหลายคัน แมรี่ก็บอกก่อนที่จะพูดคุยกับเพื่อนของเธอ จริงสิลอร่า พอดีฉันเอาไดอารี่ของย่าเธอมาลองอ่านดูแล้วมันก็น่ารักน่าลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ก็ได้ ไม่สิ ก็ไดอารี่เนี่ย เล่มเนี้ย ย่าของย่าฉันจากไปในปี 1962 เขียนเอาไว้น่ะสิ เป็นเรื่องราวสมัยตอนที่เขาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเรือที่ชื่อไททานิกกับเพื่อนที่ชื่อแมรี่ลอร่าบอก ไททานิกเหรอ เรือที่ผมเคยดูตอนเจมส์ทำเป็นหนังปี 1997 นี่ สมิธบอก ฉันลองอ่านดูคร่าวๆดูแล้ว มันก็ไม่น่าจะชนกับภูเขาน้ำแข็งนี่คะ สงสัยย่าทวดของลอร่าแต่งเกินของจริงไปมั้งเนี่ย แมรี่บอก ในขณะนั้นเองสามีของเขาก็ขอไปหยิบดูก่อน แต่เผลอปล่อยให้รถไหล แต่ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนของ Benz S500 W221 ก็ได้ทำงานขึ้นมารถก็เลยหยุดได้ดั่งใจ ไม่งั้นไม่ทัน ไม่งั้นได้จิ้มตูดแน่เลย ขอโทษนะที่ลืมไป ตอบว่าก่อนที่เขาจะเข้าเกียร์ว่าง เรื่องราวมันเป็นมายังไง ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ คืออยากเรียนรู้กับการเดินเรือสมัยร้อยกว่าปีที่แล้ว เมอร์ร็อกก็ได้ตอบออกมา ก็ดี ผมอยากเล่าให้ฟัง ภรรยาผมได้อ่านไดอารี่แล้วล่ะ สมิธตอบ ก่อนที่แมรี่จะเล่ากับไดอารี่ขึ้น อยากให้ทุกท่านเห็นภาพมากจริงๆ ย้อนกลับไปคราวกระโน้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ยุคที่เครื่องบินยังไม่มี การเดินทางก็มีอยู่แค่3สิ่ง รถม้า รถยนต์ และรถไฟ แต่มีสิ่งหนึ่งถ้าเราจะเดินทางข้ามจากทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่ง แน่นอนว่าการเดินทางก็คือเรือ แน่นอนว่าเป็นการเดินทางข้ามแบบไปยังเริ่มต้นใหม่ หรือท่องเที่ยวในอีกที่ที่หนึ่ง แน่นอนว่า เรือ อยู่หลายสาย ที่มุ่งหน้าไปอเมริกา แต่ว่ามันจะมีอยู่สายหนึ่งที่โด่งดัง บริษัทเรือเดินของอังกฤษ ที่ดังนั้นมีอยู่สองสายก็คือ Cunard Line และ White Star Line แน่นอนว่าสองบริษัทนี้โชว์ความ innovation สุดยอด และทางด้าน performance ทั้งความเร็วความ speed แล้วก็บริการอันแสนแบบ luxury แล้วก็มีความแบบ สุขสบาย โดยในปี 1906 ถึง 1907 คูนาร์ดได้เปิดตัวเรือขนาดใหญ่นั่นก็คือเรือ มอริทาเนียกับ ลูซิทาเนีย แน่นอนว่าเรือที่ใหญ่นั้นดูหรูหราสุดๆ แล้วก็แย่งลูกค้าไป White Star Line ก็เลยเปิดตัวเรือลำใหม่ และแน่นอนว่าไม่ต้องการแข่งในเรื่องของความเร็ว แต่เน้นไปทางด้านขนาดใหญ่โต ความหรูหราสุขสบายจนกระทั่งการเปิดตัวเรือเนี่ย ระดับชั้นโอลิมปิกนั่นคือเรือโอลิมปิก และบริทานิก และเรืออีกลำหนึ่งที่เป็น ที่สุดของที่สุดในสมัยนี้นั่นก็คือ RMS Titanic แน่นอนว่า ก็ต้องมีการประโคมข่าวหรือว่าเรือลำนี้มีความแข็งแรงใหญ่โตแถมไม่มีวันจม เพราะว่าโครงสร้างของเขา มีที่กั้นน้ำได้ แล้วก็ การเดินทางออกจากอู่ต่อเรือไปที่ เบลฟาสต์ไอร์แลนด์ มุ่งหน้ามายังเซาท์แฮมป์ตันอังกฤษ เพื่อเริ่มต้นการเดินทางไปยังอเมริกา และแน่นอนว่า ความหรูหรารวมถึงตั๋วค่าโดยสารทุกชั้นนั้น หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะครับทุกท่าน นอกจากนี้เหล่าบรรดาผู้โดยสารเนี่ยมีแต่ระดับ เศรษฐี แล้วก็ยังมีผู้โดยสารชั้น 3 ที่จะเดินทางไปอีกหลายพันคนแน่นอนว่าพวกเขา ต้องเดินทาง จากหลายที่ในยุโรปเนี่ย และพวกเขาก็เดินทางมาเพื่อที่จะไปแสวงโชคและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน บ้างก็มาคนเดียว บ้างก็มาเป็นเพื่อนฝูงญาติมิตรสหาย บ้างก็มาทั้งครอบครัว ก่อนการเดินทางประมาณ 6 วัน ยินดีมากๆเลยครับที่ผมจะได้ร่วมงานกับกัปตันที่เห็นว่าสั่งลาหลังจากกลับอเมริกาเที่ยวนี้ ยินดีมากๆเลยนะที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้ เห็นว่าสั่ง ลาหลังจากกลับอเมริกาเที่ยวนี้ เฮนรี่ ทิงเกิลไวท์ก็จับมือกับชายที่อายุมากกว่านั่นคือกัปตันเอเวอร์เจ สมิธ ซึ่งเป็นกัปตันยศจัตวาของ White Star Line ผู้แบบ เจนจัด ทำ และ ทำด้านของงานกับบริษัทนี้มานานหลายปี เพราะเคยเป็นกัปตันเรือรบกองทัพอังกฤษที่ได้เหรียญ Silver Star หรือเหรียญกล้าหาญนะทัพนั่นน่ะ แล้วก็ ยิ่งกว่านั้น เช่นกันนะ ผมก็เสียดายเหมือนกันที่เรือผมบัญชาการไปประสบเหตุ ก็เลยต้องซ่อมใหญ่ เขาก็เลยให้ผมมาลำนี้ กัปตันบอกกับคุณไวท์ ก่อนที่เขาจะขอปลีกตัวมายืนริมทะเลใกล้ๆเพื่อมองดู เพื่อที่เขาจะได้ดูกัปตันอยู่ไกลๆ ถ้าคุณมาอยู่ข้างๆผม ผมคงจะดีมากเลยนะ มารี กัปตันพูดออกมา ตัวกัปตันนั้นเขาพยายามที่จะลืมทุกอย่าง เพราะเมื่อ7 ปีก่อนเขาสูญเสียภรรยาจากการเกิดประสบอุบัติเหตุ เพราะเธอมารับเขาหลังจากที่เขากลับจากอเมริกา ก่อนที่จะโดนรถมาชนจนเสียชีวิต และแน่นอนว่าเขาเสียพร้อมกับลูกในท้องแค่อายุ2 เดือน โอ้โห นั่นก็ถือว่าทำให้เขาใจแตกสลายไม่ใช่เล่นๆเลย และเขาก็พยายามที่จะลบเลือนกับเรื่องราวต่างๆทั้งหมด ที่เขาประสบพบเจอมา ฉันรอคุณกลับมาอยู่ตลอดนะคะ เสร็จจากนั้นผมก็จะมาอยู่กับคุณยาวๆไม่ไปไหน เขาตอบกับภรรยา กัปตันครับ เสียงใครคนหนึ่งเรียกจนเขาตกใจ มีอะไรหรือ พอดีว่าพวกเราอยากจะพบว่าที่กัปตันนะครับ ก่อนที่เขาจะเดินไปยังที่อาคารเพื่อไปทักทายกับเจ้าหน้าที่คนอื่นอีกด้านหนึ่ง แน่นอนว่าเรือเดินสมุทรเนี่ยลำโตต้องการพนักงานแบบตำแหน่งต่างๆ แน่นอนว่ามีหลายบริษัทถูกจ้างมาทำงานนี้ และแน่นอนว่ารวมไปถึงทั้งพนักงานต้อนรับหญิงด้วย มันดูใหญ่โตมากๆ ฉันยังได้กลิ่นสีเรืออยู่เลยอ่ะ หญิงสาวในกลุ่มพนักงานต้อนรับหลายร้อยคนพูดคุยกับเพื่อนหญิงอีกคนหนึ่ง ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย มันก็แค่มอริทาเนียเนี่ยแหละ มันไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย แมรี่ มันยาวกว่าลำนั้นมากๆ แถมหรูหรากว่าเยอะเลยด้วย เพื่อนคนเดิมก็ตอบ ลำใหญ่โตขนาดนี้ เธอคงได้เดินขาลากทั้งวันแน่ๆเลยลอร่า แมรี่บอกกับลอร่า แน่นอนว่ากลุ่มพนักงานหญิงสาวต้อนรับนั้นมีแบบที่ทั้งสองอยู่ในกลุ่มบริษัทมาเรียน สเตวาเดรส บริหารงานโดยหญิงสาวอายุเกือบ61เรียกว่ามาดามกอร์ดอนบราวน์ ซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านนี้มานานกว่า50ปี ในการบริการ ทั้งบนเรือ และไปถึงบ้านของคนที่มีฐานะ ทั้งในอังกฤษแล้วก็หลายประเทศทางฝั่งยุโรปรวมไปถึงอเมริกาด้วย ทั้งสองก็เป็นลูกรักของมาดามเพราะ มาดามพาทั้งสองมาดูแล คนชื่อลอร่านั้นเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก เลยต้องไปแบบ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จนเธอโตมา จะก่อนจะหางานทำเนี่ย แน่นอนว่า ทำงานที่ทำ นั้นน่ะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากๆแถมได้เงินแค่นิดๆหน่อยๆมาดามก็เลยพาเธอมาที่ทำงานด้วยแน่นอนว่าฝีมือของเธอนั้นดีมากๆส่วนอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าแมรี่แน่นอนว่าเธอตัวน่าสงสารสุดเพราะเธอเสียพ่อแม่ จากเรืออับปางที่อิตาลีตอนเธออายุ11ขวบ มาดามเลยพาเธอมาอยู่แล้วก็สอนงานให้ พ่อแม่ของแมรี่เป็นเพื่อนของมาดามนั่นแหละจริงๆแล้วนะ แล้วก็แน่นอนว่าทั้งสองคนนั้นเป็นที่รักเป็น แบบที่จ้างงานและมาดาม นะ ทั้งสองก็มาที่ห้องพักแน่นอนว่า ห้องพักนั้นเป็นเตียงแบบ2ชั้น4เตียง แบบ เขาเรียกว่าแบบ ห้อง โดยสารชั้น3ไม่มีผิด นะ ห้องเป็นของพวกเธอ ทั้งสอง นะ ดีใจจริงๆด้วยนะ เอาตามสบายเลย อ้าวแล้วเคที่กับดอลลี่ล่ะคะ แมรี่ถามเพราะเพื่อนทั้งสองคน ของเธอไม่มาด้วย ตามลอล่าดูสิก่อนที่มาดามจะพูด มาดามพูดก่อนที่จะออกไปนะครับผม แน่นอนว่าเธอรู้ข่าวว่าทั้งสองมาไม่ได้เพราะดอรี่นั้น ป่วยเพราะอาหารเป็นพิษ ส่วนเคที่ไม่ทราบข่าวมาเป็นเพลาหลายสัปดาห์แล้ว นี่ใครให้เธอ นั่งเตียงบนแมรี่ บอกก่อนที่เพื่อนเธอจะขำ เธอก็เอาอีกฝั่งสิ หลังจากที่จัดข้าวของเสร็จสรรพ ก็สำรวจชั้นต่างๆห้องต่างๆในลำเรือ แล้วก็ก่อนที่จะกลับมาที่พักผ่อน เรือใหญ่มากๆเลยลอร่า บอกกับแมรี่ที่นอน เล่นอยู่อีกเตียง ก็ใช่นะสิ เธอเดินแบบขาลากเลยนะ แมรี่ตอบ ฉันน่ะอิจฉาจริงๆ อิจฉาเคที่มากๆเลย ไปทำงานที่บ้านขุนนางท่านหนึ่ง และลูกชายขุนนางก็ตกหลุมรักเธอ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้เลย ก็มาดามไม่ให้บอกนะสิ ป่านเนี่ย เธอน่าจะนั่งอยู่บนตักเขาแล้วล่ะ ลอร่าตอบ แมรี่นี่กำลังนึกภาพแบบนั้นเลย เล่นเอาเธอหน้าแดง เพราะว่าเพื่อนคนนี้ไปทำงานรับใช้ที่บ้านขุนนางท่านหนึ่งในกรุงลอนดอนเพียงคนเดียว แล้วตัวเธอคนเดียว ก็ได้ส่งจดหมายมาหาว่าทำความสะอาด ลูกชายท่านชอบก็มองดูตัวเธอตลอด และไม่คิดไม่ฝันเลยว่า เป็นการมองแบบแถมมองแบบมีความรัก <coughs> และแน่นอนว่า เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ไว้ไม่มีผิดเลย ชายหนุ่มชอบเธอแถมพ่อแม่ของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วย แล้วข้อสำคัญ ทั้งสองก็แต่งงานไปแล้ว <coughs> เมื่อ3 เดือนก่อน แล้วก่อนที่จะมาที่เรือลำนี้ ซึ่งทุกคนอิจฉาเคที่ได้แต่งงานกับลูกชายเจ้าของกิจการร้านเสื้อผ้าชื่อดัง แล้วลอร่าพูดก่อนที่จะลงจากเตียงเพื่อชั้นบนลงมาหาเธอแล้วพูดว่า เชื่อเหอะ เราทั้งสองก็ได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงบนเรือแน่ๆ ไม่มีคนฐานะเจ้าหน้าที่เรือหรือไม่ก็ไม่เจอใครสักคนเลย คำพูดของลอร่าเล่นทำเอาแมรี่ไม่พูดอะไรมาจากมากนอกจากคำพูดที่พูดออกไปว่า เชื่อเถอะคำพูดนั้นเป็นของเธออยู่แล้ว เพราะว่าก่อนที่จะลงเรือลำนี้ แมรี่เธอคุยแบบไม่ใช่เธอคุย เธอแบบนึกฝันแบบของตัวเธอเองว่ามีชายผู้หนึ่ง เดินเข้ามาหาเธอมีอายุมากกว่าเธอหลายเท่า ไว้หนวดเคราแบบว่าเฟิ้มแถมเป็นคนที่มีความสุภาพ และเอาใจใส่เธอเป็นพิเศษ แถมชายคนดังกล่าวนั้นเป็นกัปตันเรืออีกเสียด้วย แต่งงานกับผมนะ ผมอยากจะให้คุณมาอยู่ข้างๆตัวผม เขาตอบก่อนที่จะคุกเข่าและหยิบแหวนแต่งงานออกมา ลอร่ามองดูเพื่อนเธอนิ่งก่อนที่จะพูดว่า ตื่นได้แล้วค่ะ กลับมาจากความฝันได้แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้จะทำอะไรของเธอก่อนที่ทั้งสองจะหยอกล้อกัน เช้าวันต่อมา มันเหมาะกับผมมากๆเลย ผมอยากจะเห็นมันออกทะเลแล้วนะเนี่ย กัปตันสมิธบอกกับเจ้าหน้าที่เรือคนอื่นๆที่มาอยู่กับเขา เช่นกันครับ น่าจะเป็นการเดินทางที่ราบรื่น เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย เจ้าหน้าที่หมายเลข2ชาลส์ไลโทเลอร์ตอบ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะไปพบพนักงานแผนกต่างๆกัน กัปตันบอก ไลโทเลอร์มองดูเพื่อนร่วมงาน ยืนมองทะเลกว้างใหญ่อันไพศาล ก่อนที่จะเข้าไปพูด แล้วก็แบบว่า ฉันเข้าใจในความรู้สึกของนายนะ ไอ้หนู ว่านายไปด้วยกันไม่ได้ ฉันเข้าใจนะ ฉันพยายามลืมมันไปให้ได้เสีย ก่อนที่เขาจะตอบ จากนั้นเขาตอบก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะตบไหล่แล้วก็เดินไป แล้วชายคนดังกล่าวก็มีชื่อว่าวิลเลียม แม็กมาสเตอร์ เมอร์ด็อก ซึ่งเขาเป็นสังกัดต้นเรือเนาะแน่นอนว่าที่เขาทำเช่นนี้เพราะว่าอีกไม่กี่สัปคือย้อนกลับไปไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ถูกหญิงที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยหลายปีดีดับบอกเลิก เพราะว่าตัวเขาไม่เคยอยู่กับครอบครัว ต้องทำงานออกทะเลรอนแรมหลายต่อหลายครั้ง บางครั้งบางคราก็เจอคลื่นลมแรงซัดกระหน่ำจนเรือแทบล่ม เขาจึงตัดสินใจว่าหลังจากเที่ยวนี้เขาจะลาออกมาหางานใหม่ แล้วก็เริ่มต้นหาหัวใจทั้งดวงของเขาใหม่อีกครั้ง <coughs> เมื่อถึงเวลาพนักงานทั้งชายและหญิงทุกแผนกขึ้นมาเพื่อที่จะได้ทักทายแต่ละแผนกแต่ละหน้าที่รวมถึงกลุ่มของแมรี่ด้วย คนนั้นมองฉันแบบไม่กระพริบตาเลย เชื่อเถอะ เขาต้องชอบเธอแน่แล้วก็เสียงคนอื่นดังก่อนที่มาดามจะพูดว่า เงียบๆกันหน่อยสิ สาวๆ พวกเธอจะเห็นหล่อๆเนี่ย เล็งและหมายปองกันเลยเชียวนะเนี่ย ก่อนที่คนอื่นๆจะเงียบกัปตันเรือและก็เจ้าหน้าที่เรือตามมาสมทบหลายนาย นั่นกัปตันสมิธนี่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ หลายคนที่ต่างกันงงแล้วก็แบบสงสัยด้วย ทำไมหรือเกิดอะไรขึ้น พอดีว่า ลอร่าก็ได้ถามคนที่อยู่ข้างๆกัน พอดีว่า เรือที่กัปตันเขาสั่งการไปเนี่ย ไปประสบเหตุชนกับเรืออีกลำ ต้องซ่อมแบบว่าซ่อมแซมครั้งใหญ่เป็นการเลย ยิ่งกว่านั้นทางบริษัท เลยให้ ขึ้นมาที่ลำนี้ แถมเขาเป็นกัปตันที่ค่าตัวแพงสุดของ บริษัทเลยนะ เขาเคยเป็นทหารเรือมาด้วย หลังจากการเดินทางในเที่ยวนี้เขาก็จวนจะเกษียณแล้ว ลอร่าก็ถามแมรี่กับชายผู้หนึ่ง แบบถามถึงชายผู้หนึ่งอะนะ และผู้ชายที่เดินอยู่ข้างๆ และมีปลอกแขนทั้งสองขีดเนี่ย ที่แขนเสื้อคือใคร อ๋อ นั่น วิลเลียม มอร์ด็อกเขาเป็นสังกัดต้นเรือ ก่อนที่ลอร่าจะพูดต่อ ตอนแรก เจอกันอยู่ที่เรือลำอื่น เขาไว้หนวดอย่างเข้ม แต่พอโกนหนวดปุ๊บ โอ้โห หล่อเหลาเอาเรื่องนั้นเนี่ย ลอร่าบอกกับแมรี่ ชอบเขาละสิ แมรี่บอก ก่อนที่ลอร่าจะหน้าแดงไปชั่วขณะ แล้วในขณะเดียวกัน ที่กัปตันผ่านกลุ่มพนักงานต้อนรับหญิง ของกลุ่มมาดามกอร์ดอนบราวน์ สายตาของเขาก็ไปเห็นแมรี่ที่ เข้าให้และแน่นอนว่า ตัวเขานั้นตะลึงมากๆ เพราะ ว่าหน้าตาของเธอนั้นคล้ายกับภรรยาของเขาที่เสียไป นั่นทำให้เขาสงสัยว่าหรือว่าเขามีฝาแฝดหรือไม่ แต่แล้ว เรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น กับเรือโยง ดันเรือไททานิก อย่าเร่งเกินพิกัดล่ะ หมายถึงว่าอย่าเร่งเกินกำลังก่อนถึงฝั่งล่ะ พนักงานดึงเชือกเรือลากจูงตะโกนใส่ กัปตันเรือลากจูงที่ดันเรืออยู่นะ โอเคทราบแล้ว แก้วกาแฟวางไว้ มิน ได้หกใส่ตัวเขา ก่อนที่มือเขาจะเผลอไป โดนคันโยกที่เป็นตัวคันเร่งเข้าเต็มๆเรือลากจูงลำกลาง ออกแรงดันเรือเยอะเกินจนควันโขมง เล่นเอาลำอื่นนี่ยื้อยุดฉุดไม่อยู่เลย ทำให้ เรือเดินสมุทรลำโตนั้นกระแทกตลิ่งเต็มแรง ทุกคนในเรือก็เสียหลักเล็กน้อย แต่แมรี่ยืนตรงกลาง ไม่มีที่จับทำให้เธอเสียหลักก่อนที่จะไปคว้าชาย คนหนึ่ง เข้ามาแล้ว ก่อนที่เขาจะล้มไปทั้งคู่ แน่นอนว่าแมรี่กับ กัปตันเรือ ได้ล้มลงไปแน่นอนว่าแก้มของเธอนั้นไปโดนจูบ เป็นอะไรหรือไม่ กัปตันถามแมรี่ ไม่ค่ะ คุณเป็นอะไรหรือไม่คะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ แมรี่ถาม แน่นอนว่าเธอตกใจมาก เพราะว่าคนที่เธอพาล้ม ด้วยเป็นกัปตันเรือครับท่าน อะไรจะบังเอิญเช่นนี้ เป็นอะไรมากหรือไม่คะกัปตัน มาดามเข้ามาก่อนที่จะช่วยพยุง มีอาจูดี้ รีบพาแมรี่ไปพักเสียก่อน ก่อนที่มาดามจะพา